สาวสวรักษ์ละครมูล ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐและโครงงานคุณธรรม ขอขอบพระคุณนางนาฏดาใจเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคมเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องโรงเรียนคุณธรรมสพฐและโครงงานคุณธรรมในวันนี้
โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นตามนโยบายการพัฒนาโรงเรียนในรูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามความแตกต่างที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของสังคมและประเทศชาติ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยเมื่อได้พิจารณาตามสภาพของโรงเรียน พบว่าโรงเรียนสมควรพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแบบองค์รวม เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมที่พัฒนากระบวนการคิดเชิงระบบ และใช้โครงงานคุณธรรม หรือ Moral Project เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ความดีจากการลงมือปฏิบัติจริง รวมทั้งพัฒนากระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในโรงเรียน และส่งเสริมการสร้างพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น เพื่อเป้าหมายในการสร้างคนดีสู่สังคม การอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง โรงเรียนคุณธรรม สพฐ และโครงงานคุณธรรมครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จาก พระครูปลัด สิทธิเดช ศีละเตโช ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำโครงงานคุณธรรม และนางณัฐนิช เขียวพอ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ได้มาเป็นวิทยากร และอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีคณะครูและบุคลากร โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้น สี่สิบหก คน ซึ่งจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สอง เพื่อเรียนรู้กระบวนการพัฒนาโรงเรียน สู่โรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืน สาม เพื่อพัฒนาการใช้โครงงานคุณธรรม เป็นเครื่องมือฝึกกระบวนการคิด และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สี่ เพื่อพัฒนาแนวปฏิบัติในการส่งเสริมและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนให้เพิ่มขึ้น และลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในโรงเรียนให้น้อยลง การเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ เป็นประสบการณ์ตรงที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรม โดยผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จะต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมความดี ตามเป้าหมายของการศึกษา คือ การสร้างคนดี คนเก่ง และคนมีน้ำใจให้แก่บ้านเมือง การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ จึงเป็นการพัฒนาศักยภาพครู ให้ตระหนักในบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบของอาชีพครู การสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน และเป็นต้นแบบที่ดีงามของนักเรียนต่อไป